ฟัง อ้อแต่ตอนนี้พี่นอนยังครับ
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้นอน
เนี่ย
พรุ่งนี้ก่อนพี่ถึงจะไปนอน
เออ
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้นอน ตอนไหนกูถึงจะนอน
เออ
โยโยโย ตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน แล้วจะได้นอนตอนไหนครับเนี่ย
เออ
โย
เออ
พวกเราชอบเอาแต่นอน เดี๋ยวก็ไล่ไปหอน
เฮ้ย
ถ้าอยากจะนอนก็ให้ไปหนุนหมอน แต่ถ้าจะนอนกอดหมอนก็ต้องไปหาขอนหนุนนอน
เฮ้ย
โย
ยาก
โย ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่ได้นอน ปัจจุบันได้นอนนิดๆหน่อยๆ แต่ที่แน่ๆตอนเย็น ก็มีหมูกระทะแน่นอน
อ่ะพี่เขาบอกว่ายังไม่ได้นอนซินดี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนหน้าเหมือนแบบนี้จะไปฉีดโบท็อกซ์แน่นอน